สวัสดีครับร้าน Toh Gadget นะครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟังบลูทูธที่ใช้สำหรับคุยโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับ ยี่ห้อ Kawa รุ่น T10 นะครับสำหรับหูฟังบลูทูธตัวนี้นะครับ สามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่น ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้ยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับ สามารถใส่ออกกำลังกายได้นะครับ หรือว่าเวลาเราใช้ออกไปข้างนอกแล้วฝนตกเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าหูฟังเราจะเสียนะครับ เพราะว่าหูฟังบลูทูธตัวนี้มันมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำนะครับ สำหรับจุดเด่นของเจ้าตัว T10 ตัวนี้นะครับ ก็คือแบตอึดนะครับ สามารถคุยต่อเนื่องสูงสุดถึง 20 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ standby ได้ถึง 400 ชั่วโมง ย้ำนะครับว่าคุยต่อเนื่องสูงสุดถึง 20 ชั่วโมงเลยนะครับ รุ่นนี้ ยังมาพร้อมกับน้ำหนักที่เบามากนะครับ เพียงแค่ 9 กรัมเท่านั้นเอง คือปกติเนี่ยหูฟังบลูทูธที่อยู่ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันก็มีน้ำหนักเบาใช่ไหมครับ แต่ว่าแบตเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานประมาณสัก 4-6 ชั่วโมงเนี่ยแบตก็หมดแล้วนะครับ หรือว่าถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยที่แบตมันอึดๆเนี่ยแบตมันจะใหญ่ น้ำหนักมันก็จะเยอะนะครับ เวลาใช้ใส่ คุยโทรศัพท์เนี่ยใส่ไปนานๆแล้วมันจะหนักหูเมื่อยหูนะครับ หรือว่าเจ็บหู แต่รุ่นนี้เนื่องจากที่มันใช้ชิปเซ็ตคุณภาพดีนะครับทำให้สามารถคุยต่อเนื่องสูงสุดได้ถึง 20 ชั่วโมง ก็คือแบตอึดมากนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาอีกด้วยนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้แบตเยอะนะครับ มันก็สามารถคุยได้นาน นอกจากนั้นนะครับ หูฟังบลูทูธตัวนี้ยังมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ เวอร์ชัน 5.0 ที่มีความเสถียรมากกว่าเดิมนะครับ เชื่อมต่อได้รวดเร็ว แล้วก็เชื่อมต่อได้ไกลมากกว่าเดิมนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยหูฟังบลูทูธตัวนี้ยังมาพร้อมไมค์ที่ชัดระดับ HD นะครับ ก็คือเวลาคุยเนี่ยเสียงชัดเสียงใสนะครับ ไม่อู้อี้นะครับ เสียงดังฟังชัดเลยทีเดียว เดี๋ยวตอนช่วงท้ายคลิปเนี่ยผมก็จะทดสอบไมโครโฟนให้ดูกันนะครับ ว่าเสียงออกมาเนี่ยมันจะชัดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตากันดีกว่าครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง รุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็คือสีดำสีขาว แล้วก็สีชมพูนะครับ มีให้เลือก 3 สีเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของหูฟังนะครับ อันนี้เป็นสีดำ นี่นะครับ ปุ่มตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับ ใช้สำหรับกดรับสายวางสาย หยุดเพลง เล่นเพลงนะครับ แล้วด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับเพิ่มลดเสียงนะครับ หรือว่าถ้าฟังเพลงอยู่เนี่ยกดค้างนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนไปเพลงถัดไป เรียกได้ว่าควบคุมทุกอย่างผ่านทางเจ้าตัวหูฟังได้เลยนะครับ ตัวนี้ พอร์ตตรงนี้นะครับก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะครับ จะเป็นพอร์ตไมโคร USB นะครับ หรือว่าพอร์ตของมือถือ Android ทั่วไปเลยนะครับ ก็สามารถใช้แทนกันได้เลย นี่นะครับ อันนี้จะเป็นสีดำเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ สีขาว สำหรับคุณผู้หญิงนะครับ ก็มี มาให้เลือกด้วยนะครับ เอาใจสำหรับสุภาพสตรีนะครับ นี่เลย ด้านปลายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ที่ใช้สำหรับรับเสียงนะครับ มาดูการทดสอบเสียงไมโครโฟนนะครับ รุ่นนี้เป็นไมโครโฟนที่ชัดระดับ HD นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันว่าเสียงมันจะชัดขนาดไหนนะครับ โดยผมเนี่ยก็จะเชื่อมต่อหูฟังกับโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อไว้แล้วเรียบร้อย นี่นะฮะ T10 แล้วผมก็จะอัดเสียงนะครับ ผ่านทางแอป Mimo นะครับของ iPhone นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดีกว่า
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อันนี้เป็นเสียงของหูฟังบลูทูธ T10 นะครับ เสียงออกมาจะเป็นแบบนี้เลย ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
โอเคครับ จะเห็นว่า เสียงของไมโครโฟนนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ไม่อู้อี้นะครับ เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีมากๆเลย สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook ของผมนี้ได้เลยนะครับ ก็จะมีสินค้าขายอยู่เยอะเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปเลือกชมกันได้เลยนะครับ หรือว่าสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ